ตอกเสาเข็มต่อเติมอาคาร ต้องการคุณภาพคิดถึงภูมิสยามค่ะ ภูมิสยามผู้ผลิตและจัดจำหน่าย เสาเข็มสปันไมโครไพล์และไอไมโครไพล์ช่วยแก้ปัญหาการก่อสร้าง ต่อเติม หรือสร้างใหม่ สะดวก สะอาด รวดเร็วค่ะ
Bhumisiam manufacturer and distribution spun micropile, Thai Industrial Standards.